ลวกผัก ลวกผักไม่ต้องตัดเลยจ้ะ ลวกแบบนี้เลย ลวกน้ำร้อน ผักเคลเอ่อ หอยทากมันขึ้นเยอะต้องทำให้มันสุกๆค่ะ ลวกแบบนี้เลยเป็นหน่วยเลยจ้ะ ลวกเป็นหน่วยเลยจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ลวกผักเด้อจ้า กินกับตำบักหุ่งจ้า เอาผักที่หั่นไว้เทลงไปจ้า เก็บผักในตู้เย็นมาผัดนะจ๊ะ ตามด้วยผักกาดจ้า ผักกาดยุบก่อนค่อยปรุงนะคะ ผัดผักรวมจ้า มีผักอะไรก็ใส่ให้หมดเลยในตู้เย็น จะได้ซื้ออันใหม่มา เสร็จแล้วใส่ผงปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็คนๆจ้า คนๆจ้า คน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  แล้วก็ซิมเบิ่งจ้า โอเคแล้วจ้า